ห้าหก เพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง นั้นนะคะก็จะเป็นการแก้ไขในหมวด สิบห้า ก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในอนุแปดนะคะรัฐธรรมนูญกำหนดให้จะต้องมีการทำประชามติถามความคิดเห็นจากประชาชนต้องใช้งบประมาณชาติเพิ่มเติมอีกไม่ว่าจะเป็นการทำประชามติหรือการตั้งสสรนะคะบางร่างต้องใช้เวลาถึงเก้าเดือนในการร่างรัฐธรรมนูญ ก็ต้องเสียเงินประจำตำแหน่งและก็ผลตอบแทนอย่างอื่นให้กับสสรอีกรวมทั้งค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสสรด้วยดิฉันเชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่ออกมาก็ไม่ต่างจากที่เรามีอยู่สักเท่าไหร่นะคะเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็ได้ผ่านการแก้ไขปัญหามาจากฉบับก่อนๆเช่นกันคำถามคือทำไมเราต้องเสียงบประมาณชาติในการจัดทำอีกหลายพันล้านบาทถ้าเป็นเงินของท่านเป็นเงินของบิดามารดาของท่านดิฉันเชื่อว่าท่านจะไม่ทำเช่นนี้รัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ นะคะสามารถแก้ไขได้ผู้ร่างเขาก็แค่ล็อกในส่วนที่สำคัญไว้ในอนุแปดที่ต้องทำประชามติห้าข้อนะคะก็คือข้อหนึ่งการแก้ไขหมวดหนึ่งบททั่วไปรูปแบบรัฐระบอบการปกครองอำนาจอธิปไตยสองก็คือเรื่องของการแก้ไขหมวดสองพระมหากษัตริย์สามก็คือการแก้ไขหมวดสิบห้านะคะการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหรือว่าการแก้ไขวิธีการขั้นตอนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นเองสี่ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติหรือว่าลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆของรัฐธรรมนูญนะคะห้าก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่แล้วก็การปฏิบัติตามหน้าที่ของศาลหรือว่าองค์กรอิสระนะคะ ถ้าการแก้ไขของสสรที่ตั้งขึ้นนะคะทำการแก้ไขที่ไปแก้ไขในหมวดสองของพระมหากษัตริย์หรือว่าอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระก็จะมีประชาชนส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยนะคะประท้วงคัดค้านความไม่สงบก็เกิดขึ้นกับประเทศไทยอีกแน่นอนเหมือนที่เราเคยอยู่บนความขัดแย้งร่วมกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะจริงๆแล้วประชาชนเบื่อมากค่ะท่านประธานคะกับเรื่องการเมืองเก่าๆที่ไม่เคยคิดที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเลยการดำเนินการส่วนใหญ่ก็เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตนเองและพวกพ้องประเทศชาติเราย่ำอยู่กับที่ประชาชนก็เลยหันหาคนรุ่นใหม่แต่สุดท้ายท้ายสุดก็เข้ามาเพื่อมุ่งแก้รัฐธรรมนูญและมาตราหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหมคะที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประชาชนอีกเช่นเคยสสสวเองนะคะไม่ได้มีหน้าที่ด้านนิติบัญญัติเพียงอย่างเดียวนะคะเรามีหน้าที่บทบาทสามภารกิจหลักที่สำคัญก็คือหนึ่งหน้าที่ด้านนิติบัญญัติสองหน้าที่ในการให้ความเห็นชอบในด้านในเรื่องต่างๆนะคะสามก็คือเรื่องของอำนาจหน้าที่การควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าศูนย์ถึงหนึ่งห้าห้านะคะ การที่ท่านติดตามตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่ว่าสิ่งที่ท่านสสอาจจะขาดไปก็คือการติดตามเป้าหมายภารกิจตุลาคมเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่เริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ท่านทราบแล้วหรือยังคะว่ากระทรวงเกษตรมีเป้าหมายในการผลิตผลไม้สดข้าวยางพาราไก่สดมันสำปะหลังกุ้งสดกี่ตันกี่ล้านตันเป้าหมายเหมาะสมหรือเปล่าสมเหตุสมผลหรือไม่เพราะพี่น้องแรงงานของเราอยู่ในภาคเกษตรถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่สิ่งที่พบก็คือพี่น้องจนลงทุกปีค่ะท่านกระทรวงเกษตรต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาทุกขั้นตอนนะคะเพื่อให้บรรลุขั้นเ, อ่อเรื่องของเป้าหมายการผลิต แล้วก็กระทรวงอื่นๆก็ต้องมีเป้าหมายดัชนีชี้วัดเช่นกันถ้านักการเมืองยังไม่ได้เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญมุ่งแต่จะแก้รัฐธรรมนูญ อันนี้ก็คงเป็นเวรกรรมของประเทศไทยแล้วค่ะ จากหลักการและเหตุผลของท่านนะคะดิฉันขอเรียนท่านประธานผ่านไปยังประชาชนว่าขอให้พิจารณาการแก้รัฐธรรมนูญนี้ให้ดีนะคะเพราะไม่ได้แก้ไขเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแต่แก้เพื่อประโยชน์ของนักการเมืองเท่านั้น แต่ที่สำคัญคือท่านกำลังใช้ภาษีเงินภาษีของประชาชนอีกหลายพันล้านบาททั้งๆที่ประชาชนกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจแบบแสนสาหัสควรหรือเปล่าคะที่จะทำหรือว่าควรนำเงินส่วนนี้มาช่วยเหลือประชาชนดีกว่าไหม โดยหลักการและเหตุผลของท่านก็คือต้องจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เพราะท่านอ้างว่าที่มาของรัฐธรรมนูญจัดทำในระหว่างการยึดอำนาจด้วยอคติแบบนี้เราต้องไปเสียเงินอีกหลายพันล้านบาทเพื่อให้เป็นแค่ สามารถตีตราประทับตราได้ว่าเป็นฉบับที่มาจากประชาชนเหรอคะ ดิฉันถามหน่อยในวันที่พี่น้องประชาชนฝ่ายนปชกับกปปสขัดแย้งกันอย่างรุนแรงประชาชนล้มตายแผ่นดินลุกเป็นไฟเศรษฐกิจพังท่านไปอยู่ที่ไหนประชาทหารเขาเข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งแก้ไขปัญหาบางส่วนของประเทศที่หมักหมมมายาวนานต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหาโดยการเขียนบทเฉพาะกาลไว้อย่างแยบยลซึ่งทหารเขาก็แก้ปัญหาไปได้ในระดับหนึ่งนะคะ สิ่งนี้ทำให้ประชาชนชาวไทยรู้ว่าในเวลาที่ไม่ที่ประชาธิปไตยไม่เต็มใบบ้านเมืองเจริญรุดหน้าขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางด้านการเงินการคลังเงินสำรองระหว่างประเทศโครงสร้างพื้นฐานความสามัคคีของคนในชาติการผ่านวิกฤตต่างๆอย่างเช่นสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือก็เรื่องความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์โลกพอนักการเมืองอาชีพกลับมาเท่านั้นแหละค่ะ บ้านเมืองก็วุ่นวายอีกครั้งมีบางท่านกล่าวว่าประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ไม่เสรีไม่เป็นธรรมท่านดูถูกประชาชนมากเลยร่างรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ท่านทราบไหมคะว่าประชาชนเห็นชอบถึง สิบหกจุดแปด ล้านเสียงท่านว่าจำนวน สิบหกจุดแปด ล้านเสียงเขาไม่มีความคิดกันเลยเหรอคะดิฉันก็เป็นหนึ่งใน สิบหกจุดแปด ล้านเสียงในวันนั้นค่ะสิ่งที่ท่านต้องการหลักๆเท่าที่ดิฉันคาดการได้ก็คือการแก้ไขที่มาของสวและการตัดองค์กรอิสระออก เพราะท่านเชื่อว่าองค์กรอิสระมีอำนาจมากตัดสินพวกท่านมาหลายคดีโยนบาปให้กับสสรเป็นผู้ดำเนินการอันนี้นำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างประชาชนอีกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะดิฉันขอแสดงความคิดเห็นว่าสสกับสวไม่ควรมีที่มาจากรากฐานเดียวกันเหมือนสภาผัวเมียเหมือนที่ผ่านมานะคะเพราะไม่เกิดการตรวจสอบถ่วงดุลในส่วนของการเลือกองค์กรอิสระของสวนั้นท่านผู้โจมตีสวเพียงเพื่อต้องการด้อยค่าสวว่าในการสรรหาผู้ดำรงองค์กรอิสระ นั้นในด่านแรกคณะกรรมการสรรหาประกอบด้วยประธานศาลฎีกาประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรประธานศาลปกครองสูงสุด ผู้นำฝ่ายค้านประธานศาลปกครองสูงสุดและคณะกรรมการจากองค์กรอิสระคัดเลือกบุคคลมาสวเรามีหน้าที่เพียงทำเพื่อตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อดังกล่าวเท่านั้นแล้วก็รวมรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอันจำเป็นสำหรับตำแหน่งนั้นพิจารณาเลือกคนที่ดีที่สุดตามหลักเสียงข้างมากถ้าด่านแรกไม่เลือกมาสวก็พิจารณาไม่ได้ค่ะท่านถ้าท่านไม่เชื่อถือประธานศาลฎีกาประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรของท่านประธานศาลปกครองสูงสุดเลยเหรอคะพูดด้อยค่าเสียว่าจนทำให้องค์กรอิสระขาดความน่าเชื่อถือไปเลย ตราบใดที่นักการเมืองยังขาดจิตสำนึกทางการเมืององค์กรอิสระยังมีความจำเป็นอย่างมากค่ะท่านเพราะที่องค์กรอิสระตัดสินมาทุกคดีมีเหตุผล สมควรเหมาะสมแล้วถ้าท่านไม่ทำผิดถ้าท่านทำตามกฎทำตามหลักเกณฑ์ท่านจะกลัวอะไรการตั้งสสรดิฉันคิดว่าไม่จำเป็นเพราะเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณการแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องถามผู้ใช้รัฐธรรมนูญก็คือสสสวว่ารัฐธรรมนูญถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ท่านใช้รัฐธรรมนูญมา เจ็ดแปด ปียังไม่รู้อีกเหรอคะว่าข้อไหนควรแก้ข้อไหนไม่ควรแก้อย่าโยนบาปอย่าผลักภาระให้กับสสรท่านอ้างว่าไม่มีเวลาคิดว่าจะแก้ข้อไหนเพราะท่านต้องแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนก็อยากถามท่านว่า เจ็ดแปด ปีที่ท่านท่านผ่านมาท่านไม่ได้คิดอีกเหรอคะว่าแก้ข้อไหนบ้างในเมื่อท่านอยากแก้เองจากที่ดิฉันอภิปรายมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าการแก้รัฐธรรมนูญมันสามารถทำได้โดยไม่ต้องไปตั้งสสรหรือทำประชามติให้สิ้นเปลืองงบประมาณชาติแต่อย่างใดสามารถแก้ไขได้ด้วยเหตุผลความจำเป็นรายมาตราเพราะเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณของชาติโดยไม่จำเป็นท่านประธานคะประเทศเราไม่ได้รวยนะคะประชาชนยากลำบากค่ะขณะที่นักการเมืองบางคนรวยขึ้นรวยขึ้น ถึงวันนี้ดิฉันรู้แล้วค่ะว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่เจริญสักทีขอบพระคุณค่ะ